บ่มีแนวกินมันก็สิได้ต้มตั๊ว หอยเลีย <laughs> บักหอยเลีย ใส่ละหม้อ หม้ออยู่ไหนวะ บักหอยเลีย บักหอยเลีย แกะก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับหอยชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าหอยเดื่อนะครับ ซึ่งเป็นหอยที่อาศัยอยู่บนบกนะครับ อยู่ตามโคกตามป่า และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ พอพ้นฤดูฝนปั๊บ เขาจะไปจำศีลอยู่ในโพรงไม้ครับท่านผู้ชมครับ เขาจะไปจำศีลอยู่ในโพรงไม้ โพรงละ 3 ตัวมั่ง 5 ตัวมั่ง 10 ตัวมั่ง เขาชอบอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับ ไม่ชอบอาศัยอยู่เดี่ยวๆ หอยประเภทนี้จะอยู่ในโคกและในป่านะครับ ในหน้าฝนเนี่ยเราไม่เห็นเขาเหมือนกันว่าเขาอยู่ยังไงนะครับ ไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้นะครับ รู้แต่ว่าพอพ้นหน้าฝนปุ๊บเนี่ย โดยเฉพาะหน้านี้นะครับ ฤดูนี้เขาจะจำศีลอยู่ในโพรงไม้นะครับ ชาวบ้านก็จะไปหาเขาอยู่ในโพรงไม้นะครับ แต่ทุกวันนี้เป็นหอยที่หายากมากแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าโคกป่าที่มีอยู่นี้ค่อยๆหายไป หรือว่าเพราะการเผาป่า หรือเพราะการใช้สารเคมีนะครับ แต่ค่อยๆหายไป หายากมากแล้วนะครับ หอยเดื่อนี้จะมีรสชาติขมนะครับ ซึ่งจะขมมากขมน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับ การรับประทานนะครับ ก็เอามาปิ้งมาย่างมาต้มมานึ่งเนี่ยปกติครับ วันนี้ได้แจ็คหลานชายมาช่วยสาธิตวิธีการกินนะครับ หลังจากที่เราจิ้มออกมาแล้วนะครับ เราก็เด็ดก้นนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะขมมาก ก้นนี่ขมมาก แต่รับประทานได้นะครับ คนที่ชอบขมก็รับประทานได้ปกตินะครับ และจะมีอวัยวะภายในชิ้นหนึ่งนะครับ นะครับ มีทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับ เป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับ นะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นปอดเป็น หัวใจอะไรไม่รู้แต่ชิ้นนี้มันมากนะครับอร่อยไม่มีขมเลยนะครับชิ้นสีชมพูนี้นะครับ ครับ มีทุกตัวนะครับเด็ดมาปุ๊บเด็ดก้นทิ้ง ครับ เด็ดก้นทิ้ง พอสำหรับคนชอบขมก็รับประทานได้ครับแต่ส่วนใหญ่ไม่รับประทานเพราะมันขมมากเลยขมปี๊ดเลยนะครับ ครับนี่ชิ้นนี้แหละครับสีชมพูมีทุกตัวนะครับอร่อยมากนะครับมันๆนะครับหัวก็รับประทาน ก็จะออกขมนิดๆนะครับจะรับประทานหัวกับตัวนี้แหละครับตัวสีชมพูนี้แหละครับ นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยชอบครับเพราะว่ามันมีรสขม ครับนี่ปลางัวนี่ชอบมากครับ นะครับ จิ้มแจ่วอร่อยมาก ครับนี่แจ็คคนสาธิตวิธีการกินให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คนเดินทางเห็นว่ามันเป็นหอยที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับก็เลยลองเอามา ปล่อยไว้ที่บ้านนะครับตามโพรงไม้ที่เขา เคยอยู่นะครับก็ โพรงละ3ตัวมั่ง4ตัวมั่งนะครับลองดูว่าเขาจะ สามารถ ที่จะขยายพันธุ์ในพื้นที่ได้ไหมเพราะเมื่อก่อนนี้พื้นที่ตรงนี้นี่หอยเดื่อนี่จะเยอะมากนะครับก็เลยลองนำเขากลับมา เผื่อเขาว่าจะขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเรามาดูกันครับท่านผู้ชมว่าเขาจะขยายพันธุ์หรือไม่นะครับเพราะพื้นที่ที่คนแรมทางอยู่นี้ก็ คืนสู่ธรรมชาติพอสมควรนะครับ อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหอยประเภทนี้นะครับหลายคนไม่รู้จัก ซึ่งเป็นคนละชนิดกันนะครับกับที่ไปกิน พืชผัก หรือดอกไม้ต้นไม้ของท่านผู้ชมที่อยู่ตามบ้านนะครับไอตัวเล็กๆนะครับเหมือนกันทุกประการเลยครับ ที่บ้านเนี่ยขึ้นไปถึงยอดมะละกอเลยครับ อันนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่หอยเดื่อนะครับ อันนั้นหอยน่าเบื่อนะครับหรือโคตรน่าเบื่อเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยอยาก นำสิ่งพิเศษพิเศษเล็กๆนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็อยากแนะนำสั้นๆแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ